ถ้ามีคนเสียชีวิตในบ้านในห้องนั้นน่ะต้องทำยังไงถ้าจะมีคนจะไปอยู่ต่อ ถ้ารู้จักทำมันไม่ยากเลยครับ ถ้าเป็นคนไทยก็ต้องใช้น้ำมนต์ถ้าเป็นของคนจีนน่ะที่เขารู้นะก็ต้องใช้น้ำขันหนึ่งแล้วก็ใช้ข้าวสารลงไป แล้วก็จุดธูปจุดธูปปักที่หิ้งพระที่เจ้าที่ก็ได้หรือหิ้งพระก็ได้ ปักสักคู่หนึ่งสามดอก แล้วก็ลงไปปัดขี้ธูปอะลงไปในขันนั้น แล้วก็ใช้กิ่งทับทิมเข้าไปในห้อง เอาน้ำมนต์นี่ไปพรมเข้าซ้ายวนขวาออกจากในห้องมา แล้วก็ต้องย้ายเตียงของเขาเก็บเตียงเลย จริงๆ คนเสียชีวิตในเตียงนอนของเขาเนี่ยภายใน หนึ่งถึงสอง วันต้องรีบเก็บเลยห้ามเตียงตัวนี้ห้ามตั้งต่อไป ให้เก็บแล้วก็ลื้อลื้อเขาเรียกว่าลื้อเตียงเลยจนกระทั่งเตียงไอ้นี่เตียงตั้งครบ สี่สิบเก้า วัน ถึงจะเอามาเอามาต่อเอามาต่อใช้กลับไปได้ จะสังเกตได้ว่าทุกทุกกฎของคนจีนทุกคนนะทุกบ้านนะที่รู้นะต้องต้องรื้อเตียงออกไม่ตั้งกลับไป ถ้าตั้งกลับไปเมื่อไหร่ภายใน เจ็ด วัน คนที่นอนอยู่ประจำเนี่ยก็จะกลับมานอนบ้านเขานอนห้องเขา เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะจะให้ห้องสะอาด วิธีทำห้องสะอาด